สวัสดีครับ ล็อกแห่งฟอร์ดพระนครนะครับ อยู่บนถนนเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมยอดขายอันดับหนึ่งครับผม วันนี้เดี๋ยวเราจะมาชมรถแต่งเท่ๆคันนี้กันครับ รุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น Wildtrak นะครับ ราคาตัวรถจะอยู่ที่ 1,049,000 นะครับ เป็นรุ่นเทอร์โบเดี่ยวนะครับ อยู่ที่ 170 แรงม้า แรงบิดจะอยู่ที่ 405 นิวตันเมตรอ่ะเดี๋ยววันนี้เรามาชมกันว่า ลูกค้าแต่งอะไรเพิ่มบ้างนะครับ เริ่มจากด้านแรกนะครับ ด้านหน้าเลยนะ ก็จะมีในส่วนของเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่นะครับ เป็นกระจังหน้าตัวใหญ่นะครับ ทรง Raptor นะครับ เป็นรุ่น V6 นะครับ ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับโลโก้ใหญ่ๆคำว่า FORD นะครับ FORD นะครับ อันนี้จะเป็นแดงตัดดำนะ อันนี้ลูกค้าเลือกสีได้นะครับว่าจะเป็นสีขาว สีแดง สีน้ำเงินนะครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าเนี่ยจะชอบสีอะไร อันนี้เราปรับเปลี่ยนได้เลยนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับของลูกค้าเนี่ยก็จะมีในส่วนของไฟ 3 จุด ไฟ 3 จุดก็ส่องสว่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนกลางวันหรือว่ากลางคืนก็สวย แล้วก็มันจะเป็นเอกลักษณ์ของตัว Ranger ของ FORD ของเรานะครับ พร้อมกับ wrap สติกเกอร์มาครับ ตัวนี้จะเป็น wrap สติกเกอร์คำว่า FORD นะครับ เพิ่มความเท่ๆกันไปนะครับ กับตัวรถสีดำนะครับ มาพร้อมกับครอบไฟด้านหน้านะครับ ครอบไฟด้านหน้าของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบดำด้านนะครับ พร้อมพิมพ์ลาย Ranger เข้าไปนะครับ ให้มัน match กับตัว body ของรถนะครับ ไฟหน้าตัวนี้มันจะเป็นตัวแบบ LED แล้วนะ เป็น LED แล้วนะครับ แล้วก็ไฟตัดหมอกของเราก็เอกลักษณ์นะครับ ไม่เคยลืมนะครับ หักเลี้ยวซ้ายก็ไฟเลี้ยวซ้ายก็จะติดนะครับ ถ้าหักเลี้ยวขวาไฟตัดหมอกด้านขวาก็จะติด อันนี้จะเป็นสไตล์ใหม่ของตัว Ranger ของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านข้างกันตัว Wildtrak นะครับ ด้านนี้นะครับลูกค้านะครับทำเพิ่มนะครับเป็นยก 2 นิ้วนะครับ กับตัวโช้คของเราเนี่ยตั้งแต่รุ่นสปอร์ตขึ้นมาเนี่ยจะเป็น monotube นะครับไม่ต้องไปปรับแต่งอะไรเพิ่มนะครับ ก็ใช้โช้คเดิมมาจากโรงงานได้เลย ตัวนี้ลูกค้าเนี่ยเขาทำเสริมมาทำหมุดนะครับ เสริมมาประมาณ 2 นิ้วนะครับ พร้อมรับกับตัวยางตัวนี้ขอบยางของเรานะครับ จะอยู่ที่ 20 นิ้วนะครับ เป็นยาง RT นะครับยาง RT ของเราเนี่ยแก้มหน้ายางนะครับ หน้ายางจะอยู่ที่ 265 นะครับ แล้วก็แก้มเนี่ยจะอยู่ที่ 50 นะครับ พร้อมรับกับตัวแม็กของเรานะครับ ก็คือเป็นขอบ 20 นะครับ ในส่วนของเรื่องตัว Wildtrak ของเรานะครับ มันจะได้ในส่วนของตัวดิสเบรกให้ด้วยทั้งหมด4ล้อเลยนะครับเราให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับอ่ะต่อมาครับด้านข้างอ่ะอันนี้ลืมบอกไปอันนี้มาจากโรงงานนะ ลูกค้าไม่ได้อยากที่จะใส่ตัวใหญ่เพิ่มก็เอาตัวที่ติดจากโรงงาน แต่ว่าตรงนี้เราสามารถเพิ่มเติมได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว6นิ้วนะครับจะเอาแบบมีหมุดหรือไม่มีหมุดก็แล้วแต่ความชอบของลูกค้า แต่ว่าลูกค้าบอกว่าขอแบบเดิมๆจากโรงงานก็พอนะครับ อันนี้ก็ติดมาให้แล้ว อันนี้ก็จะเป็นสัญลักษณ์เทอร์โบนะครับ มีรูระบายอากาศนะครับ ก็ตามสไตล์ของตัว Wildtrak ของเขานะครับอ่ะต่อมาเดี๋ยวดูด้านข้างกัน ด้านข้างเนี่ยลูกค้าเนี่ยติดกาบข้างมาให้แล้ว ก็จะเป็นแบบมีลายนะครับสติกเกอร์ไรเดอร์นะครับแล้วก็ด้านท้ายก็จะเป็นสติกเกอร์ติดคำว่า Ranger นะครับบันไดข้างก็จะมีให้ครบทุกรุ่นอยู่แล้ว ตั้งแต่ตัวที่ยกสูงก็จะมีเพิ่มขึ้นมาให้อยู่แล้วนะครับแล้วก็จะมีติดในส่วนของกันสาดนะครับมี4ชิ้นนะครับพิมพ์โลโก้ Ranger เข้าไป rack หลังคาก็จะมีมาให้ตัว Wildtrak ทุกตัวก็จะมีตัว rack หลังคามาให้แล้วนะครับ มาพร้อมกับตัวเบ้ามือจับนะครับ ก็พิมพ์สัญลักษณ์ Ranger เข้าไปก็ป้องกันรอยเล็บ แล้วก็เพิ่มความดุเพิ่มความเท่เข้าไปนะครับ อ่ะ ต่อมาด้านท้ายครับ ด้านท้าย sport bar ของเราก็มาจากตัว Wildtrak อยู่แล้วนะครับ Wildtrak ของเราอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้ ก็ใช้งานได้จริงนะ ตัวนี้มันก็เสริมเข้ามาแล้วก็สามารถผูกจับอะไรพวกนี้ก็ได้หมดเลยทีเดียวนะครับ ตัวล้อก็จะเป็นของตัว Protect นะครับ อันนี้ก็ทำมาให้ 2 นิ้วด้านหน้ากับด้านท้ายนะครับอ่ะมาดูด้านหลังนิดนึง ด้านหลังนะครับ ไฟท้ายด้านหลังนะครับ อันนี้เขาก็จะติดเป็นครอบมาให้แล้วนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้านก็คล้ายๆกับตัวด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นหลอด LED มาให้นะครับ เสริมความสปอร์ตแล้วก็ป้องกันในส่วนของเวลาไปเกี่ยวไปชนอะไรเนี่ย มันก็กันกระแทกได้ในระดับหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่ได้ไปกระแทกแรงนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกาบ ฝาท้ายของเราเนี่ยก็จะติดมาให้ อันนี้เลือกได้นะ จะเอาเป็นสีอะไร แต่ว่าอันนี้อยากจะให้มันแบบดูดุดันดูสีดำอะไรอย่างเงี้ยให้มันเหมาะกับตัวรถก็ติดเข้าไปเป็นกาบด้านท้าย FORD นะครับ ตัว Wildtrak ของเรานะครับ มันก็จะมีในส่วนของกล้องส่องถอยหลังมาให้ด้วยนะครับ แล้วก็ Ranger ตรงนี้เลือกสีได้นะ อันนี้ลูกค้าเขาชอบแบบดำๆก็เลยติดเป็นตัวสีดำจะติดเป็นโลโก้สีขาว สีแดงอะไรเนี่ยก็ติดได้เช่นเดียวกันนะครับ โอเค คันนี้ก็แต่งมาโดยประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าเนี่ยอยากที่จะได้เป็นโปรแบบพร้อมชุดแต่งเนี่ยเราก็มีมาให้นะครับ ตัว Wildtrak ของเราก็มี ถ้าเป็นตัว 4 ประตูเริ่มต้นนะครับ มันจะ พร้อมชุดแต่งเนี่ย รุ่น XL Plus เนี่ยดาวน์เริ่มต้นอยู่ที่ 49,000 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็น Wildtrak เนี่ยก็ใช้เงินอีกสักหน่อยนะครับ ก็ได้รถคันนี้ไปใช้เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในส่วนสุดท้ายนะครับ ก็ขอฝากรถคันนี้เอาไว้เป็นแนวทางในการแต่งรถของลูกค้านะครับ ถ้าอนาคตลูกค้าอยากจะได้แบบนี้นะครับ แคปหน้าจอมาครับ แล้วก็อยากได้แบบนี้หรือว่าอยากจะได้แบบลายสติกเกอร์ด้านข้างเราก็มีให้เลือกหลากหลายหลายแบบนะครับ ถ้าคุณลูกค้าสนใจยังไงก็โทรหาผมได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0814307717 นะครับ อย่าลืมนะครับ ช่อง logford นะครับ ก็กดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ